ตื่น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  นะฮะสวัสดีครับ เมื่อกี้แม่งเงียบสัตว์ <laughs> นะ ก็ วันนี้มาเล่นเกม LINE Rangers ไม่รู้ว่าจะอัดสำเร็จหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็รอมันโหลดไป รู้สึกว่ามันค้างตรงที่9หลังจาก9เสร็จที่เหลือก็แป๊บเดียวครับ มั้ง นะวาน อันนี้มัน เครื่องค้าง นะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวตอนนี้ก็รอมันไปนิดหน่อย นะ นะ ค้างเฉยๆ แหลกมากเลย ซื้อมันขายอะไร อ๋อ ยังอัดอยู่นะ ก็อันนี้คือทีมทั้งหมดนะ ชอบมูนที่สุดนะที่เหลือก็ ดูเองนะมูนนี่ผม ตั้งแต่ระดับ3ดาวมาถึง4ดาวผมเล่นมันตลอดนะ หรือเปล่า ไม่มีปัญหาแล้ว ก็ ผมสุ่มได้ ก็มีนิดหน่อย เย่ในที่สุดก็มีทีม AB แล้วไม่เคยได้เลย ยังไม่ค่อยรู้หรอกว่าทำไงได้นะ แค่นี้ ไปอัพเวลมันก่อนละกันนะ เวล50นะ แต่ไม่เคยได้เลย ก็ไม่รู้ว่าเล่นไปยังไงถึงได้เวล50แค่เชิญเพื่อนแล้วได้นะ ปิดเสียงนิดหน่อย ดังไปละ งั้นก็มาลองอัพเวลดีกว่าฮะ อัพจาก ด้าน อัดคลิปอยู่ นะ ก็เมื่อกี้ไปพูดกับคนทางบ้าน ยาย ก็มาอัดต่อ มาเล่นจากด่านที่มีเพื่อนอยู่ ซื้อไป แต่ไม่ใช้อยู่ดีฮะ โอเค นั่นครับ ไม่ใช่เพื่อน โอเค กูใช้ เป็นด่านไงวะ เอ้า ตายแน่ครับงานนี้ ส่งเพื่อนไปก่อน กะจะมาอัพเวล แต่มาด่านโหดเกินไปนะ ไม่ โดนฐานทัพแล้ว สงสัยงานนี้แพ้แบบหมดรูป ไม่เป็นไรครับ มาเล่นอัพเวลเฉยๆ ก็เริ่มเข้าใจแล้วทำไมเพื่อนไม่ผ่าน ตาย ไปเล่นด่านอื่นก่อน ตกลง มา ด่าน 17 มาอัพเวลให้เขา เดี๋ยวได้ใช้ทีม A แน่ครับ จะตายง่ายไปแล้ว นะ ยิงน้ำแข็ง นะ มาเล่นด่าน 20บ้าง 21ถ้าเกิดไม่ไหวก็จะลดไปด่าน 19ไม่รู้อ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆ โหลดช้าจุงเบย มันมาแล้ว หมัดเดียวเอาเดี่ยงโอ้โหสุดยอด ส่งเรนเจอร์ออกไปส่งออกไป เดี๋ยว ID ไลน์ให้ไว้ด้านล่าง ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ก็ เพิ่งได้มาอัดคลิป เกมของไลน์ก็วันนี้แหละนะ ใส่ไป ถ้าเกิดจบด่านนี้แล้วคงต้องเท่านี้ครับเดี๋ยวเครื่องไม่ไหว7 นาทีละ นะ เยส3 ดาวโอ้โหกาก ไม่เป็นไรครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ละกันนะครับสำหรับ LINE Rangers ใครอยากดูอีกก็บอกได้เลย วันนี้ก็บ๊ายบาย